คู่รักต่างชาติบอกเหตุผลที่รักกรุงเทพครั้งที่ สิบห้า แล้ว จนต้องย้ายมาอยู่ สอง ปีเต็ม วันนี้เรามาฟังเรื่องราวสุดน่ารักของคู่รักต่างชาติที่หลงรักกรุงเทพจนต้องเดินมาถึง สิบห้า ครั้ง และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น พวกเขาย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยถึง สอง ปีเต็มในช่วงโควิด วันนี้พวกเขาจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมกรุงเทพถึงพิเศษขนาดนั้น จนทำให้พวกเขาเรียกที่นี่ว่าบ้านหลังที่สอง คลิปนี้มีทั้งการเที่ยวชม สถานที่สุดพิเศษ ตั้งแต่คาเฟ่สุนัขคอร์กี้ไปจนถึงห้างไอคอนสยามที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และแน่นอนว่าต้องมีอาหารอร่อยๆ ที่ทำให้พวกเขาหลงรักเมืองไทยจนไม่อยากกลับ การเดินทางของพวกเขาเริ่มต้นด้วยการที่ชายหนุ่มทำเซอร์ไพรส์แฟนสาว โดยไม่บอกว่าจะพาไปไหน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำกันบ่อยๆ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน สิ่งแรกที่พวกเขาสังเกตเห็นคือ ความหลากหลายของกรุงเทพ ตั้งแต่ตลาดเช้าที่คึกคัก ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เต็มไปหมด ไปจนถึงร้านขายน้ำผลไม้สด ทุกอย่างอยู่รวมกันในพื้นที่เดียว สิ่งที่ทำให้พวกเขาประทับใจมากที่สุดคือ การที่กรุงเทพผสมผสานระหว่างความเก่าแก่ กับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ในถนนเส้นเดียวกัน คุณจะเห็นทั้งรถตุ๊กๆ คนขายผลไม้สด และตึกระฟ้าทันสมัย รวมถึงสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสุดยอดไทยสไตล์ นั่นคือรูปปั้นโรนัลด์แมคโดนัลด์ที่ทำท่าไหว้แบบไทยๆ ที่พวกเขาเรียกว่าคุณโดนัลด์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาชื่นชอบกรุงเทพคือ ความสะดวกในการเดินทาง ในจุดเดียวกัน พวกเขาสามารถเจอรถเมล์จักรยานให้เช่า รถตุ๊กตุ๊ก แท็กซี่ และมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รวมถึง ห้าถึงหก วิธีในการเดินทางที่แตกต่างกัน สิ่งที่ทำให้พวกเขาตื่นตาตื่นใจคือการที่ประเทศไทย โดยเฉพาะกรุงเทพ ได้พัฒนาระบบการชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code จนไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดเลย พวกเขาบอกว่าส่วนใหญ่เมื่อเดินทางในกรุงเทพ พวกเขาไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์หรือเงินสดเลย ระบบรถไฟ บี ที เอส ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาชื่นชอบ เพราะไม่ซับซ้อนเหมือนในโตเกียวหรือว่าโซล และสถานีที่พวกเขาชอบที่สุดคือ สถานีที่สามารถมองเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมา ท่ามกลางตึกระฟ้าทำให้ได้ภาพที่สวยงามมาก จุดหมายปลายทางที่ชายหนุ่มทำเซอร์ไพรส์คือ Corgi in the Garden คาเฟ่สุนัขคอร์กี้ที่มีสุนัขคอร์กี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัว สิ่งที่น่าประทับใจคือระบบการดูแลที่ดี พวกเขาต้องถอดรองเท้า สวมถุงคลุมรองเท้า ล้างมือ และได้รับคำแนะนำเรื่องความปลอดภัย สุนัขทุกตัวจะมีป้ายชื่อติดอยู่ที่คอ และมีข้อกำหนดที่ชัดเจน เช่น ไม่ใช้แฟลช ถ้าสุนัขต่อสู้กันให้ถอยออกมา ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว และได้เล่นกับสุนัขเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หากต้องการให้อาหารสุนัขจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก ร้อย บาท สุนัขคอร์กี้ที่นั่นมีชื่อที่น่ารักน่ารักเช่น Barley Bluebell Shoe Cream Jared Bone Panther และ Marmalade สิ่งที่น่าสนใจคือสุนัขพวกนี้จะทำงานเป็นช่วงๆ หลังจากมีลูกค้าหนึ่งชั่วโมง จะมีเวลาพักผ่อนหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพื่อไม่ให้เหนื่อยล้าเกินไป หลังจากคาเฟ่สุนัขพวกเขาเดินไปที่ห้างไอคอนสยาม ซึ่งเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดและหรูหราที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตั้งแต่ภายนอกห้างแห่งนี้ก็ดูหรูหราด้วยแบรนด์ดังระดับโลกเช่น Zara Chanel Dior ภายในตกแต่งด้วยสีทองอย่างงดงาม เอช แอนด์ เอ็ม ที่นี่มี สาม ชั้นเต็ม สิ่งที่พวกเขาประทับใจคือในช่วงหนึ่ง พวกเขาอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยเสียงรถตุ๊กตุ๊กมอเตอร์ไซค์อากาศก็ร้อน แต่พอเดินเข้าห้างกลับกลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงบหรูหราและมีแอร์เย็นสบาย Apple Store ที่นี่เป็นหนึ่งในที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยเห็น และมี Porsche จอดแสดงอยู่กลางห้าง จุดเด่นของห้างแห่งนี้คือ มีระเบียงชมวิวที่สามารถมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา โรงแรมละบัวที่ถ่ายทำหนัง The Hangover และตึกสูงที่สุดในกรุงเทพคือ King Power มหานคร ชั้นใต้ดินของไอคอนสยาม เป็นตลาดอาหารในร่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีอาหารจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจคือความหลากหลายของอาหาร ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวหมู อาหารทะเลบะหมึกยักษ์ ไปจนถึงจระเข้ตัวเต็ม ซึ่งพวกเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นในประเทศไทย ข้าวมันไก่ที่ใช้นมสั่งราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มาพร้อมกับแตงกวา สาม ชิ้น ไม่มากไม่น้อยเป็น สาม ชิ้นเสมอ ผักสลัดหนึ่งลายและพริกน้ำปลา ส่วนหญิงสาวเลือกไอศกรีมมะพร้าวในกะลามะพร้าว ราคา แปดสิบ บาท ได้เลือกท็อปปิ้ง สาม อย่าง ได้แก่ ข้าวเหนียวอัญชัน มะม่วง และถั่วลิสง ความคิดเห็นนี้บอกว่า ฉันอยู่กรุงเทพมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ยังไม่เคยรู้ว่ามีคาเฟ่สุนัขคอร์กี้ ขอบคุณที่แนะนำ ความคิดเห็นต่อมาเขียนว่า รู้สึกภูมิใจมากเลย เป็นคนไทย เห็นชาวต่างชาติมาชื่นชอบประเทศเราขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาถามว่า พวกเขาพูดภาษาไทยได้ไหมครับ อยู่สองปีน่าจะพอสื่อสารได้แล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่า ไอคอนสยามจริง ๆ แล้วแพงมาก แต่ตลาดอาหารใต้ดินราคาสมเหตุสมผล คอมเมนต์ถัดมาเขียนว่า เห็นพวกเขาใส่หน้ากากรองเท้าใส เขินแทนเลยแต่ก็น่ารักฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านต่อมาพูดถึง ของเราดีจริง ๆ ทั้งอาหาร ทั้งการบริการ ทั้งความเป็นกันเอง ไม่แปลกที่ชาวต่างชาติหลงรัก เรื่องราวของคู่รักต่างชาติคู่นี้ สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์ของกรุงเทพที่ผสมผสานระหว่างความเป็นเอกลักษณ์ไทยกับความทันสมัย ตั้งแต่อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตร ระบบขนส่งสะดวก ไปจนถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ การที่พวกเขาเดินทางมา สิบห้า ครั้ง และย้ายมาอยู่ สอง ปี จนเรียกที่นี่ว่าบ้านหลังที่ สอง นั่นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยมีเสน่ห์พิเศษที่ทำให้คนอยากกลับมาเยือนอีกและอีก ขอบคุณที่รับฟังและฝากติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ ที่เราจะพาไปสำรวจมุมมองของชาวต่างชาติ ที่มีต่อประเทศไทยในแง่มุมอื่น ๆ สวัสดีครับ